นี่ วันนี้เราทำอะไรกินสอนเพื่อน
ก็เราจะ
เมนูย่าง
ครับผม
อ๋อ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่ในป่าแห่งหนึ่งนะครับของภาคกลางนะครับผม ก็วันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ก็มากับเพื่อนวัดครับผม
ดีครับผม
ครับ ก็วันนี้เนี่ยผมกับเพื่อนวัดนะครับ ก็จะพาพี่เพื่อนๆนะครับ ไปชมบรรยากาศความสวยงามของธรรมชาตินะครับผม ครับ แล้วก็เราสองคนเนี่ยจะ ไปประกอบอาหารกินกัน ในป่าด้วยนะครับผม ครับ ก็เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ จะเป็นยังไงครับ
ป้า
ครับตอนนี้นะครับผมกับเพื่อนวัดก็ได้เดินทางมาครึ่งทางมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับผม ก็เป็นไงครับเพื่อนวัดเหนื่อยไหมครับผม
ก็จิบจิบเพื่อนไม่เหนื่อยหรอกแค่เนี้ย
<laughs> โอเคจิบๆนะครับโอเค ก็เดี๋ยวเราลุยกันต่อเลยครับผม
ไปครับผม
ครับ ตอนนี้นะครับผมกับเพื่อนวัดก็ถึงสถานที่ที่เราจะแคมป์จะทำอาหารกินกันแล้วนะครับผม
ใช่ครับผมนี่ด้านหลังเราเลยครับ
ครับ
น้ำตกโคตรสวยเลยนะสอนนะ
ครับ ด้านหลังนี้วิวน้ำตกจะสวยมากเลยนะครับ
ใช่แล้วก็ลมเย็นมากเลยอ่ะ
ครับ
นี่เราประกอบอาหารกันข้างล่างนี่สอน
ครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาประกอบอาหารกินกันนะครับผม
มา เพื่อนสอนครับ
ครับ
วันนี้เนี่ยผมมาเป็นตากล้องให้สอนใช่ไหมเนี่ย
ก็มาเป็นตากล้องให้ผมวันหนึ่งครับเพื่อนวัดก็
อ๋อ
ช่วยๆกันครับผม
อ๋อช่วยๆกันนะ
ครับขอบ
วัน
อ๋อ
วันนี้มากินฟรีครับผม
ครับผม
<laughs> ลมแรงมากเลยอะสอน นี่ วันนี้เราทำอะไรกินสอนเพื่อน
ก็เราจะ
เมนูย่าง
ครับผม
อ๋อเป็นหมูเนาะ
ครับ
อ๋อ โอเคโอเค
เออ ครับตอนนี้นะครับผมก็กำลังจะรอให้ไฟมอดอยู่นะครับนี่นะครับ ก็รอให้ไฟมอดนะครับ เพื่อที่เราจะได้ย่างหมูกินกันนะครับผมครับ
ใช่
นี่เพื่อนวัด
ครับผม
รู้สึกไงบ้างครับผมกับคลิปนี้ครับผม
ก็ ชิวๆครับทริปนี้
ชิว
แล้วก็บรรยากาศแบบนี้เนี่ยธรรมชาติดีครับ
อ๋อ
บ้านสอนในบริเวณแถบนี้เนี่ยผมไม่เคยมาเลยครับอันนี้เป็นครั้งแรกเลย
อืม
คือสวยมากเลยอะน้ำตกเยอะกว่าแถวบ้านผมเลยครับ
ครับ สวยงามมากเลยนะครับเพื่อนวัดที่นี่นะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วขอถามเพื่อนวัดหน่อยครับเรื่องหัวใจตอนนี้เป็นไงดีขึ้นยังครับเพื่อน
เรื่องหัวใจเหรอครับ
ครับ
ก็กระชุ่มกระชวยแล้วครับตอนนี้ดีขึ้นเยอะแล้วครับผม
ก็ดีขึ้นก็คืนดีกับแฟนเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพื่อนๆครับ
ใช่พร้อมที่จะกลับมาทำงานเต็มที่แล้วครับ
ครับครับก็ดีแล้วครับเพื่อนวัดครับผมก็ดีใจด้วยนะอ๋อ
ดีนะ โอเครอไฟมอดเดี๋ยวเรามาย่างหมูกินกันเนาะสอนเนาะ
ครับผม
โอเค นี่หมูสุกแล้ว สุดเด็ดไหมเนี่ยสอน
โอ้โห สดเด็ดมากเลยครับเพื่อนใส่แค่รสดีครับ
อ๋อ ใส่แค่รสดีนะ
ครับผม
นี่ มีเกรียมๆนิดหน่อยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวไปย่างลูกชิ้นกันต่อไป นี่ลูกชิ้นสุกแล้ว อ๋อ ปาด อืม
ตอนนี้นะครับเมนูอาหารของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ ก็มีลูกชิ้นแล้วก็มีหมูย่างนะครับผม
ใช่
โอเคเดี๋ยวจะให้เพื่อนวัดลองชิมดูนะครับ
นี่เดี๋ยวผมจะชิมไส้กรอกนะครับ
เออ
ไส้กรอกย่างของสูตรสอน
จัดเลยครับเพื่อนวัด
อืม
อร่อยไหม
อย่างนี้เลย
ใช่เหรอ
ใช่ต้องจัดแล้วเพื่อน อร่อยมากอ่ะ
อืม
อืม บรรยากาศได้ด้วยนะ
อืม
ถ้ามีน้ำลำไยสักแก้วเนี่ยอย่างนี้เลยนะ อ๋อ
อืม
อืม อืม
โอเคครับผมเดี๋ยวพวกผมขอตัว รับประทานอาหารก่อนนะครับ ครับตอนนี้นะครับผมกับวัดก็ได้รับประทานอาหารเสร็จแล้วนะครับผมก็ ได้จัดการดับไฟแล้วก็จัดการเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ สำหรับภารกิจวันนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับ อ๋ออีกอย่างหนึ่งนะครับผมกับวัดต้องขอโทษพี่เพื่อนๆด้วยนะครับผมที่วันนี้เนี่ยเราใส่รองเท้าแตะมานะครับผม ที่เราใส่รองเท้าแตะมาเนี่ยก็เพราะว่าที่เนี่ยอยู่ไม่ไกลจากบ้านของเรามากนะครับผมแล้วก็ อาจจะเป็นเพราะว่าเราชินกับตรงนี้แล้วนะครับผม ก็เลยวันนี้ก็เลยใส่รองเท้าแตะมานะครับผมมันก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับก็ต้องขอโทษพี่เพื่อนๆด้วยนะครับผม ครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับผมก็ฝากพี่เพื่อนๆนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม โอเคครับก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ